ค่ะทุกคนใครนะคะที่มีผมร่วงผมบางอาการคันรังแคหรือว่าคุณแม่หลังคลอดที่มีอาการผมร่วงหนักมากฟังทางนี้ค่ะวันนี้มาเรียมีแชมพูที่ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้ดีมากๆมาแนะนำค่ะนั่นก็คือ ตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะก็คือ VARLIS ค่ะ VARLIS นะคะเป็นแชมพูสมุนไพรออร์แกนิก 100% ที่ไม่มีสารเคมีเจือปนแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะส่วนประกอบหลักๆของเขาก็จะมีพวกบอระเพ็ดขิงดอกอัญชันแล้วก็ใบหมี่ค่ะและส่วนประกอบหลักๆเหล่านี้นะคะเขาก็จะเข้าไปช่วยบำรุงเส้นผมนะคะให้แข็งแรงขึ้นทำให้ผมขาดหลุดร่วงน้อยลงรังแคก็ลดน้อยลงอาการคันหนังศีรษะต่างๆนะคะก็น้อยลงอีกด้วยค่ะอีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาผมแห้งผมเสียอีกด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคนในใบหมี่เนี่ยเขามีสารเมือกเหนียวนะคะที่ช่วยเข้าไปเคลือบเส้นผมนะคะให้ดูเงางามพลิ้วสวยสลวยอีกด้วยสรรพคุณของเขานะคะตอบโจทย์มาเรียมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะทั้งแชมพูและครีมนวดในขวดเดียวกันแบบ 2 in 1 แบบนี้นะซึ่งช่วยประหยัดเวลาในการสระผมของมาเรียได้เยอะมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ามีปัญหาเหล่านี้มาเรียแนะนำนะคะให้ไปลองหาซื้อกันดูได้เดี๋ยวมาเรียจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้นะคะบ๊ายบายค่ะ